อ่ะ เห็นน้องนาริตะแล้วเนาะ โอ้ย ยายแสงก็เห็นหลานน้อยตาดำๆแล้วก็สงสารเดะเนาะ ก็เห็น เห็นอกเห็นใจอยู่ เด็กน้อยนี่ก็เพิ่นไร้เดียงสาเนาะ เพิ่นก็บ่รู้เรื่องว่าผู้ใหญ่ ผู้ใหญ่เป็นอิหยังกัน ผู้ใหญ่เกิดอิหยังขึ้นเนาะ นี่ล่ะคือเหตุผลที่ อ่า คนเราแต่ละคนนี่แฟนคลับ เอฟ ซี บางคนที่เพิ่นรักทั้งคู่เนาะ เพิ่นก็อยากให้เห็นแก่ลูกนี่ล่ะ เห็นแก่น้องนาริตะกับน้องโตเกียวนี่ล่ะ บ่อยากให้ทั้งคู่ทะเลาะกัน บ่อยากให้ทั้งคู่ อ่า นี่แยกทางกัน อยากให้ประสาน อยากให้ทั้งคู่เข้ามา อ่า ปรับความเข้าใจกัน ให้ ให้โอกาสกัน ให้ ให้แบบ ให้อภัยซึ่งกันและกัน อ่า คนหนึ่งมันผิดพลาดก็ขออยากให้ผู้ที่ อ่า นี่ก็ให้อภัยซึ่งกันและกัน เพราะว่ามันสิ่งที่มันผ่านมามันก็กลับไปแก้ไขบ่ได้เนาะ ก็เหมือนที่คุณพ่อการเพิ่นเว้านั่นน่ะ ทุกสิ่งทุกอย่าง คือพ่อการนี่เลาก็สงสารหลานคือกันเดะ บ่แม่นเลาว่าเลาบ่สงสาร เลาก็ รักหลานของเลาเนาะ รักลูกคือกัน รักลูกเขยคือกัน พ่อการนั่นน่ะ ก็สิพยายามไปแก้ไข อ่า ปรับปรุง สิพยายามไป อ่า อบรม สะ เอ่อ อบรมลูกทั้งสองคน อ่า คือเลาก็บ่ได้มีเจตนามีความอิหยังตั้งใจอิหยังอยากให้ลูกต้องมาเลิกมาแยกทางกัน นี่ล่ะเลาก็เห็นหลานเลาตาดำดำทั้งสองคนนี่ล่ะ มื้อนี้ก็เห็นน้องนาริตะเนาะ อ่า อ่า ในนี่ล่ะ
อีพ่อ
ว่าเพิ่นถามหาแม่เดะ
อีแม่อยู่ไหนอะพ่อ
น่ะ
เมื่อกี้เสียงอะไรอะเมื่อกี้เสียงใคร
นี่ น่ะ อา
เสียงแม่อะไร
เห็นบ่ นี่ล่ะ เพิ่นก็ถามหาแม่เนาะ น้องนาริตะก็ถามหาแม่ มันมีเสียงเพลงนั่น อันแฟนคลับ เอฟ ซี ข้อยก็ให้พวกเจ้าฟังเสียงหยังบ่ได้ เพลงก็จะแม่นมันเอามาร้องควบคู่กัน นี่ล่ะเพิ่นก็ถามหาแม่ อ่า เพิ่นคือสิคิดฮอดแม่เนาะ อ่า ซั่นเถาะ พอตื่นขึ้นมาปกตินี่น้องนาริตะสิได้เห็น อ่า ก็เห็นหน้าแม่โลดประมาณนี้นะ เห็นบ่ เพิ่นก็เว้ากับพ่อเพิ่นถามหาจั่งซั้นจั่งซี้ พ่อก็บอกว่า อ่า เสียงแม่ อ่า เสียงใคร อ่า ฮะ ภาษาเด็กเนาะ ทุกคนก็สิได้เห็นเนาะภาษาของเด็กนี่ คือไร้เดียงสา คือบ่รู้เรื่องว่าผู้ใหญ่เกิดอิหยังขึ้น
อีพ่อ อีแม่อยู่ไหนอะพ่อ
อ่า อีแม่อยู่ไหน เพิ่นถามหา ปกติเพิ่นสิตื่นขึ้นมาเห็นหน้าแม่เพิ่น แล้วมื้อนี้เพิ่นตื่นขึ้นมาเพิ่นบ่เห็นหน้าแม่ เพิ่นก็เลยถามหา อ่า นี่ล่ะ ข้อยก็เชื่อว่า อ่า มื้อหนึ่งน้องบิ๊ก เอ่อ บอสบิ๊กก็สิใจเย็นลง ก็สิ อั่น คิดถึงลูกน้อยตาดำดำทั้งสองคน เลาก็คงให้โอกาสกัน ให้อภัยกัน เพราะว่าแพรว น้องแพรวพราวเพิ่นก็โทรขอทุงขอโทษอยู่ อ่า เหตุมันเกิดแล้วมันก็กลับแก้ไขไปบ่ได้ มันเป็นเหตุผลอีกเหตุผลหนึ่งเนาะ เหมือนที่ ไอ้ นิ นิลุยเพิ่นเว้านั่นล่ะ น้องนิลุยเพิ่นเว้านั่นล่ะว่ามันเป็นจั่งใดอิหยังจั่งใดน่ะ ที่น้องนิลุยได้เว้าลง เว้าไปนั่นล่ะว่า เพิ่น มัน อ่า จั่งใดล่ะ ส สรุปชัดชัดก็คือ อั่น เหตุมันเกิดแล้วเนาะ มันก็กลับไปแก้ไขบ่ได้ มัน มันมีจุดเริ่มต้น มันก็ต้องมีจุดจบ อืม มันอาจจะ อ่า จบในทางที่ดีก็ได้ ในทางที่สวยก็ได้ มื้อหนึ่ง ตอนนี้เนาะ บอสบิ๊กก็เห็นแล้วว่าลูกนี่ก็ถาม น้องบิ๊กเพิ่นก็เห็นแล้วว่าลูกสาวนี่ก็ถามหาแม่ เอ่อ ซึ่งน้องนาริตะนี่ตื่นขึ้นมาก็เคยเห็นหน้าแม่โลด นี่ บัดนี้นี่ผู้พ่อนี่ก็คือเชื่อว่า อ่า ต้องเข้าใจกัน นี่ล่ะ มันต้อง มันใช้เวลาเหมือนนิลุยว่านั่นล่ะ ต้องใช้เวลา สิให้ไปให้นิลุยนี่ไปจับทั้งคู่มาเจรจากันโลดมันเป็นไปบ่ได้ เพราะว่าต่างคนก็ต่างใหญ่แล้ว คือมีความคิดเป็นของไผของตัวเองแล้ว ก็ต้องให้เพิ่นคิดเองหยังเอง รู้เองด้วยตัวของเพิ่นเองเนาะ เอ้า ข้อยก็เชื่อว่าทุกคนก็สิเข้าใจเหตุผล อ่า บางคนเพิ่นเห็นเนาะ เห็น ฉันเห็น คือเห็นหลานน้อยนี่ถามหาแม่แล้วก็เกิดความเศร้ากัน นี่ เกิดความเศร้ากัน เกิดความสงสารนาริตะ อ่า นี่ เห็นบ่ เพิ่นเคยเห็นแม่เพิ่น ตื่นขึ้นมาเคยเห็นแม่บ่เห็น นี่ อืม นี่ บางคนเพิ่นก็เขียน อ่า แคปชั่นเข้ามา ฉันเศร้าจังกับข่าวนี้ เห็นหน้านาริตะกับโตเกียวแล้ว จุดจุกอก สู้อยากให้กลับมาเป็นครอบครัว อืม นี่บางคนเพิ่นก็อยากให้กลับมาเป็นครอบครัว มื้อหนึ่งก็เชื่อว่าแฟนคลับ เอฟ ซี นี่สนับสนุนขนาดนี้ ข้อยก็เชื่อว่ามื้อหนึ่งก็ต้องกลับมาหากันจนได้ เพราะว่าเห็นแก่โซ่ทอง เอ่อ ที่คล้องใจอยู่สองคนนี้ ข้อยเชื่อมั่นแบบนั้นนะ อ่า แล้วน้องนิลุยเพิ่นก็บอกว่าถึงเพิ่นสิ อ่า ยุติบทบาททั้งไอ้นี่ก็ตาม แต่เพิ่นก็ยังอยู่บ้านหลังเดียวกัน มื้อหนึ่งมันก็ต้องอดคุยกัน อดเว้ากัน อดเห็นแก่ลูกบ่ได้ เดี๋ยวลูกก็น้องนาริตะ เอ่อ น้องโตเกียวมาเจาะมาแจ๊ะเข้าไป พ่อแม่ก็อดสงสารบ่ได้ เมตตา อดเมตตาลูกบ่ได้เนาะ เอามื้อนี้ยายแสงก็มีข่าวสารมาเว้าสู่แฟนคลับ เอฟ ซี ฟังส่ำนี้น่ะ มื้อนี้ก็ขออนุญาตลาไปก่อนเด้อจ้ะ สวัสดีจ้า